วันนี้คุณลุงนะคะทานเราทานตับปลาไข่ปลานะคะอาหาร uh, สเปเชียล uh, ทรดิชนวลสเปเชียลจานอร์ทนอร์เวย์นะคะค่ะแล้วก็เบเก้นค่ะผักนะคะอั <And S 1> นนี้ก็ปลานะคะปลา what's the name of fish ชอชสกเรกรสกเสกเรสกเรสกเรสเสกเรีกเรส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 นเรสเรสจเร้กเรงกเรสืเรสกเร่อเรสสเรสกเรสกรากเรสกเกเรเสกเกรสกเสกเกเรเเรกเรสเรกเกเรสเสรกกเรงกเสเรสรสกเรสมเร่กยรอ And, and that baby fish? Yeah, baby fish. <laughs> <laughs> I take out the water? Yeah, very nice cooking, yeah. Thank oh, you, thank you, thank you. You can take video from there? Yeah. Yeah. Super safe. Super <laughs> safe, you look. You look here? Yeah. Super safe. Oh, it's great. Oh. Very good. หอมค่ะหอมหอมเครื่องเทศ Great quality quality very good quality ค่ะโอเคนะคะ